และขยับไปวันพฤหัสนะคะ อีกหนึ่งจุดค่ะ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสค่ะ ทางคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมเองก็จะลงพื้นที่นะคะ ไปเรียนรู้การดำเนินงานด้วยค่ะ คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมหรือ OIC นะคะ ก็จะเดินทางไปตรวจเยี่ยมดูศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่ได้ดำเนินงานตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการดูแลรักษาพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เปรียบเสมือนตัวอย่างแห่งความสำเร็จของการศึกษาและการพัฒนาเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่ราษฎรสำหรับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ เป็นศูนย์พัฒนาพื้นที่ดินพรุ โครงการแกล้งดินอันเป็นต้นแบบการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว ซึ่งเป็นดินคุณภาพต่ำไม่เหมาะแก่การปลูกพืชหรือทำการเกษตร เนื่องจากเป็นดินที่มีกรดกำมะถันทำให้ดินเปรี้ยว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ พระราชทานพระราชดำริให้ก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ เพื่อบรรเทาและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปอย่างยั่งยืน ไม่ให้ที่ดินเปล่าประโยชน์ ทำการศึกษาวิจัยทดลองเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ดินพรุให้สามารถใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้อย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพ ภายใต้การดำเนินงานในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต และยังเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เปิดให้ประชาชนทั่วประเทศค่ะ สามารถเข้าศึกษาแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวได้อีกด้วยค่ะ